สวัสดีเพื่อนรัก สวัสดีทุกคนค่ะ อ๋อ นี่สวยดีเนาะ สวยปะ ของในเน็ต ของในเน็ต ไม่ขายค่ะ ขายทำไม ขายอย่างอื่น เออ ขายงานขาย ทุกสิ่งทุกอย่าง ขาย พี อาร์ ขายหมด ขายอะไรก็ที่ได้เงินขายหมดทุกอย่าง ขายไม่ได้ตังค์ อืม หนังไทยเหรอ หนังก็ทำขายค่ะ ขาย ขายให้ใครซื้อ ก็คนทั่วไปซื้อ ก็ทางตั้งใจทำค่ะ พยายามทำดี ทำดีที่สุดละ อืม แต่ก่อนหนังไทยมันซบเซา มันเจอโควิด ทำใครบางคนเขาทำเขาก็ไม่ทำหนังเขาไปทำซีรีส์กัน เขาก็หลบไปทำออนไลน์อย่างเงี้ย เออ แต่เราก็ยังทำหนังอยู่นะ เพราะเราทำค้างไว้เราก็ต้องทำ อืม ก็ทำไปเรื่อยๆ ทำไป ยังไม่ได้ชนโรงเลยอ่ะ โดนเมาส์ซะละ เออ อะไรอ่ะ ยังไม่ได้ฉายเลย โดนเมาส์แล้วเมาส์แตกละ ฉันเมาส์บ้างได้ป่ะ เออ ยังไงเหรอ อ๋อ เห็นเขาว่าต้องมีสลิป ฉันมีนะ อืม พูดดีๆนะ ฉันมีสลิปนะ ถ้าสลิปไม่ไป ก็เมาไม่มา เออ จริงเหรอ อืม ไม่ดีเลยอ่ะ จริงๆอ่ะ ดูหนัง จะดูหนังใคร จะดูงานใคร ก็อย่าไปว่าเขา อย่าไปบูลลี่เขาจนเขาไม่มีทางไป อย่าไปกำหนดชี้ชะตาอนาคตเขา ไปชี้ได้ยังไง ไปชี้ได้ยังไง ใครสั่งใครสอน อุ๊ย ไม่อยากพูด หรือเขาสอนแล้วไม่จำ เออ อย่างนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ ฉันไม่อยากพูดนะ มันเยอะแยะไปหมดเลย นี่นะ งานฉันยังเจอเลย ฉันยังไม่ได้เป็นงาน final เลย เออ เป็นแค่ทดลอง ฉันก็ถามถามเพื่อนๆ ฉัน เออ นี่นี่ ไปเอางานทดลองฉันมาเมาส์แตก อืม แต่บางคนก็ทำให้ฉันรู้สึกโอนะ เขาทำไปฉันก็รู้สึก เออ เขาช่วยประชาสัมพันธ์ให้ฉัน แต่อีบางคนน่ะไม่ใช่สิ แม่งเมาส์แตกกัด มึงดูอะไร มึงดูอะไร มึงไปกัดนะ มึงเห็นงานหมดหรือยัง มึงยังไม่ดูเลย มึงนั่งเทียน เทียน ที่บ้านมีเทียนไหม มีไหม เออ มี ฉันก็มี เอาป่ะ เทียนฉันกับเทียนเธอใครใหญ่กว่ากัน เอาไหมล่ะ อืม อย่าให้เมาส์แตกนะ เออ ไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะว่า บางทีก็ บางทีก็เอาพองามบ้างก็พอนะ ไม่ใช่แบบไปพูดซะจนแบบ นี่อีกรายอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไปดูหนังเขาแล้วก็เดินออกจากโรงภาพยนตร์มา ทำไมอ่ะ ไปเดินออกไปทำไม ให้เกียรติเขาสิ คนไทยอ่ะ ต้องมีมารยาท รู้จักมารยาทไหม นั่งดู ถ้านั่งดูไม่จบ มึงอยากจะนอนหลับ เขาก็มีใครเขาว่ามึงหรอก นี่มึงได้เดินออกมาข้างนอก ออกมาแล้วแบบมาทำใจแล้วซื้อตั๋วหนังไปดูใหม่ เออ เพื่อเพื่อ เออ เพื่อสลิปโอ้โอเคจะได้รู้กันว่าต้องมีสลิปถึงจะพูดแต่เรื่องดีๆจริงๆอ่ะไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องดีทั้งหมดก็ได้นะบางอย่างมันก็มีข้อติข้ออะไรกันได้บ้างแต่ไม่ใช่บูลลี่ ไม่ใช่ทำลาย ไม่ใช่ไปกะเกณฑ์อนาคตเขาทำเองสิมึงอย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าเป็นแค่ผู้ชมกับผู้ทำมันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกันยอมรับแต่ผู้ชมก็ต้องมีมารยาทของการเป็นผู้ชมที่ดี ไม่ใช่บูลลี่ สังคมทุกวันนี้ถ้าบูลลี่วันนี้วันหน้าลูกหลานมึงอาจจะบูลลี่ดีไม่ดีบูลลี่กันเองบูลลี่ในครอบครัวมึงนั่นแหละคิดให้ดีก่อน ทำอะไรให้คิดค่ะทำอะไรให้คิด เออไม่อยากพูดมากพูดมากมันอัดอั้นใจอย่าออกมาด่า อืมเช็ดเครื่องเพชรเครื่องพลอยเครื่องประดับดีกว่า อืมว่างๆก็ฝากไปดูหนังไทยนะคะทุกเรื่องเขาตั้งใจกันทำทั้งนั้นแหละค่ะอย่าไปว่าเขาเลยให้กำลังใจเขาเถอะเขาทำให้ได้ดูได้อะมีบุญอะที่ได้ดู ดีกว่าไม่มีบุญแล้วไม่ได้ดู พูดผิดปะวะ มีบุญถึงได้ดู แต่ถ้าไม่มีบุญมึงไม่มีทางได้ดูหรอก รักนะเพื่อนๆ เจอกันที่ศาล